3 สาเหตุหลักของอาการปวดเก๊าท์ สาเหตุที่ 1 ปวดเก๊าท์เพราะกินโดนของแสลง บางทีก็ไม่ได้ตั้งใจ หรือไม่รู้ว่าของที่กินเข้าไปเป็นของแสลง อาหารบางอย่างที่ทานเข้าไปมีพิวรีนสูง เมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้วจะเปลี่ยนเป็นกรดยูริก ไปสะสมตามข้อต่อต่างๆของร่างกาย ทำให้เกิดอาการปวด อักเสบ บวมขึ้นมา คนที่บวมอยู่แล้วก็จะสะสมเพิ่มขนาดใหญ่มากขึ้น สาเหตุที่ 2 ใช้งานข้อต่อหนัก หรือโดนกระแทก บางทีคุณควบคุมอาหารการกินเป็นอย่างดี แต่อยู่ดีๆ มีอาการอักเสบ ปวด บวมขึ้นมา อาจจะเป็นเพราะสาเหตุนี้ค่ะ ปวดเก๊าท์เพราะใช้ข้อต่อส่วนนั้นหนักเกินไป หรือโดนกระแทกอย่างรุนแรง เช่น ยกของหนัก เดินบ่อย เดินสะดุด วิ่ง กระโดด ตกจากที่สูง ข้อต่อไปกระแทกกับของแข็ง ขับรถเป็นเวลานานๆ ลงน้ำหนักส่วนเท้าเป็นเวลานานๆ เป็นต้น ถ้าข้อต่อส่วนนั้นมีกรดยูริกเกาะอยู่ จะทำให้เกิดอาการอักเสบ ปวด บวม มักจะไม่เกิดขึ้นทันที จะเกิดขึ้นเมื่อเราตื่นขึ้นมาในวันถัดไป จะพบว่า แขน ขา เท้า ส่วนที่มีกรดยูริกเกาะอยู่ มีอาการอักเสบ ปวด และบวมมาก สาเหตุที่ 3 อากาศหนาว สำหรับท่านที่มีกรดยูริกเกาะตามข้อต่ออยู่ ช่วงหน้าหนาวจะปวดบ่อยกว่าปกติ หรือสำหรับท่านที่นอนห้องแอร์ จะมีอาการปวดบ่อยและปวดถี่กว่าคนเป็นเกาต์โดยทั่วไป ช่วงหน้าหนาวอาจจะใช้ชีวิตลำบากนิดนึง เพราะว่าอาการปวดเกาต์นี้จะปวดเข้ากระดูก และใช้ชีวิตประจำวันได้ลำบาก หยุดปวดเกาต์ด้วยดีเก๊าท์ดีไทด์ ดีเก๊าท์ดีไทด์ช่วยลดกรดยูริก ช่วยสลายกรดยูริกตามข้อ ช่วยลดอาการปวด ลดอาการบวม ลดอาการอักเสบจากอาการของโรคเกาต์ ช่วยฟื้นฟูบำรุงไต ป้องกันไตเสื่อม ช่วยฟื้นฟูไตเสื่อมระยะต่างๆ ช่วยล้างไตและขับปัสสาวะ ช่วยลดความดันไขมันน้ำตาลในเลือด ช่วยรักษาสมดุลกรดยูริกให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง เพียงแค่นี้ท่านก็ไม่ทรมานจากอาการโรคเกาต์อีกต่อไป สามารถทานของแสลงได้โดยไม่ปวด โดยไม่ต้องกังวลว่าหลังจากที่ทานแล้วจะปวด หรือมีอาการบวมอักเสบหรือเปล่า ใช้ชีวิตได้ปกติกับคนที่คุณรัก สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ดีเก๊าท์ดีไทด์ โทร 084 701 4388